โอ้พระเจ้าจอร์จ
กราบสวัสดีนะคะทุกคน คลิปนี้ก็มาเจอเจชิต้าอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเจก็พาทุกคนมาอยู่หน้า Slot Hacker นะ เราจะไปตะลุยค่าย PG กันนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าสูตรของเจนะ คือมันจะดีกว่าไหมนะคะ ทุกคนถ้าเราจะรู้ว่าเกมไหนที่มันสามารถที่มันจะแตกนะคะวันนี้เดี๋ยวเราก็มาหาเกมที่เราจะเล่นกันเลยนะ เจขอเลือกเป็น Shaolin Soccer ตัวนี้เลยนะคะ อัตราการแตกตอนนี้อยู่ที่ 95% นะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าเกมของตัวนี้กันว่าหน้าเกมของมันเนี่ยเป็นยังไงนะคะสำหรับวันนี้เจก็พาทุนมาหมื่นนิดๆนะ เรามา bet 200 กันเลย เพราะว่าเจมั่นใจว่า 95% เนี่ยยังไงก็แตกนะคะ เกมตัวนี้เนี่ยเราต้องหาตัว scatter ให้ได้นะ คือตัว scatter จะเข้ามาในช่องที่ 2 3 แล้วก็ 4 มาแล้วนะคะทุกคน ไวมาก คือเจ๊กดไปแค่ 2-3 ครั้งนะคะ scatter ก็เข้าแล้วนะ อันนี้จะเป็น feature โบนัสนะคะ ให้เราเนี่ยเลือกนะคะ เจ๊ขอเลือกเป็น 6 หมุนฟรีเลยแล้วกันนะคะสำหรับเว็บที่เจแนะนำสมัครสมาชิกขั้นต่ำแค่ 100 บาทนะ ฝากถอนขั้นต่ำเนี่ย 50 บาทเท่านั้นเองค่ะทุกคน มียอดเสียคืนให้ทุกสัปดาห์ด้วยนะ คือคุ้มมากเล่นเว็บนี้ รางวัลก้อนโตก้อนแรกของเราก็มาเรียบร้อยแล้วนะคะ คือมั่นใจมากสูตร 95% ยังไงก็แตกนะคะ เจก็เลยเลือกที่จะเดิน bet ที่ 200 นะ สำหรับคนที่สนใจเป็นสมาชิกเนี่ย เมื่อเป็นสมาชิกกับเจแล้วเจก็จะแนะนำนะคะ เทคนิคต่างๆให้หมดเลยนะ เทคนิคการเดินเงินช่วงเวลาไหนควรเล่นค่ายไหนนะคะ เจยังมีกลุ่มนำเล่นให้ทุกคนด้วยนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยให้เม้นไว้สนใจ ให้เม้นว่าสนใจไว้ใต้คลิปนะ เดี๋ยวเจ๊จะไปทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้นะคะ รางวัลก้อนโตมาอีกหนึ่งแล้วนะคะทุกคน รางวัลไหลไปเรื่อยๆแล้วนะตอนนี้ โอเค สูตรตัวนี้นะคะ เจ๊เพิ่งอัปเดตมาใหม่ล่าสุดเลยนะ คือถ้าใครสนใจเนี่ยก็ให้เม้นว่าสนใจไว้เลยนะ เดี๋ยวเจ๊จะไปทิ้งลิงก์สมัคร 48,000 ค่ะทุกคน ตอนนี้ยอดทะลุไปเยอะมาก โอเค สูตรตอนนี้นะคะ สูตรลดลงแล้วเหลือ 62% คือแตกแล้วนะคะทุกคน เหลือ free spin อีกแค่1ครั้ง ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน ตอนนี้เราได้มา 60,000 กว่าบาท นี่คือสุดยอดแล้วนะ สูตรตัวนี้ โอเค ได้มา 65,600 บาทนะคะทุกคน สำหรับกดแค่ไม่กี่ครั้งเท่านั้นนะคะ ใน bet 200 นะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าสูตรกันว่าสูตรตอนนี้เหลือเท่าไหร่นะคะ อันนี้สูตรก็แตกไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูหน้าสูตรกันนะคะ สูตรเหลือ 63% นะคะทุกคน อันนี้คือสูตรลดลงมาแบบนี้คือมันแตกไปแล้วนะคะทุกคน อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่สนใจนะ ทิ้งลิงก์ทิ้งคำว่าสนใจไว้นะคะ เดี๋ยวเจ๊จะไปทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจ๊จะมารีวิวใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ